เตรียมส่งมอบรถใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นยอดฮิตของเราในช่วงนี้นะคะ เป็นรุ่น X-Force Ultimate X ในส่วนของรุ่นท็อป วันนี้ยุเอามาฝากว่าคันนี้ยุมีการตกแต่งของอุปกรณ์ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง มีในส่วนของไฟในห้องโดยสารนะคะ เวลาที่ลูกค้านะคะใช้รถเวลากลางคืนนะคะ ไม่เห็นติดตั้งไฟให้แบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ความสะดวกสบายมากๆเลย ห้องโดยสารนั่งสบายนะคะ และก็ยุแถมติดตั้งเป็นพรม 6D ให้แบบนี้เลยนะคะ ก็สะดวกนะ เวลาที่เราใส่รองเท้าเหยียบอะไรมาเปื้อนๆ ก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ มาชมสำหรับด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังยุติดตั้งเป็นในส่วนของถาดท้ายวางของของแท้ศูนย์เลย แล้วก็มีพรมรอบคัน 6D นะคะ ลูกค้าเลือกเอาเป็นสีดำก็ทั้งคันเลย ตัวนี้ก็มีนะ จริงๆ ไม่ต้องใส่ถาดท้ายก็ได้ ถ้าใส่เป็นพรมตัวนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ยุก็ไม่ขัดค่ะ จัดให้ได้ เตรียมส่งมอบรถใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นยอดฮิตของเราในช่วงนี้นะคะ เป็นรุ่น X-Force Ultimate X ในส่วนของรุ่นท็อป วันนี้ยุเอามาฝากว่าคันนี้ยุมีการตกแต่งของอุปกรณ์ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง มาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของรุ่นท็อปนะคะ ลูกค้าจะได้ออปชั่นระบบความปลอดภัยช่วงล่างต่างๆ ครบเลยคือ full option เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง มี blind spot ด้านข้าง มีกล้องรอบคัน มีระบบช่วยชะลอความเร็วในความเสี่ยงที่จะเกิดการชนกับคันด้านหน้า ตัวนี้มีให้ในรุ่นท็อปนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะให้เป็นตัวอักษรนะคะ มาให้แบบนี้เลยที่ฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อปเขาจะติดมาให้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น LED Full LED ทั้งคันนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ T-shape ออกแบบสวยงามดูสปอร์ตมากๆเลย มาพร้อมกับในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นท็อปมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย และก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของชุดแต่งอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ สังเกตจะเป็นสีออกควันบุหรี่แบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านหน้า เรามาชมสำหรับด้านข้างกันนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 18 นิ้ว ช่วงล่างแล้วก็ดิสเบรกนะคะ มีดิสเบรก4ล้อ แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย เวลาเข้าโค้งก็มาพร้อมกับระบบ AYC นะคะ แล้วก็มีในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ก็เข้ากันกับสีดำมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีคิ้วล้อสีดำแล้วก็สีตัวรถก็เป็นสีดำด้านข้างมีชุดตกแต่ง ด้านข้างมาให้แบบนี้เลยนะคะ สีควันบุหรี่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งถ้าออกรถกับยูนะคะ ได้ของศูนย์แท้แน่นอนค่ะ เป็นเบ้ามือจับ Kevlar ให้แบบนี้เลยนะคะ สกรีน X-Force ให้แบบนี้ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์แท้ศูนย์ให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมไฮไลท์ของคันนี้กันนะคะ ยุดูแลให้เลยแถมนะคะ ตัวนี้ แตนแตนแตนมีในส่วนของไฟในห้องโดยสารนะคะ เวลาที่ลูกค้านะคะใช้รถเวลากลางคืนนะคะ ไม่เห็นในส่วนของแป้นเบรกและก็คันเร่งก็ติดตั้งไฟให้แบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ความสะดวกสบายมากๆเลย พร้อมกับพรม 6D PU ของแท้นะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ มีหลากหลายสีให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นท็อปนะคะ มีมาพร้อมกับ scuff plate กันรอยแบบมีไฟให้แบบนี้เลยนะคะ แวะมาชมห้องโดยสารกันสักนิดนึง ในส่วนของรุ่นท็อปนะ ลูกค้าก็จะได้เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวลำโพงที่เป็นยามาฮ่านะคะ ตัวนี้ยี่ห้อของยามาฮ่านะคะ 8 ตำแหน่งเลยในส่วนของรุ่นท็อป มีในส่วนของกล้องมองภาพรอบคันเป็นกล้อง 360 องศาให้ดูที่หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อป มีไฟ ambient light ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของรุ่นท็อป การตกแต่งคอนโซลนะคะ บุบด้วยผ้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ผ้าคุณภาพอย่างดีนะคะ ตัวนี้การทำความสะอาดนะคะ การทำความสะอาดก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เห็นไหม แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้เลย 7 ได้หมดการขับขี่ลูกค้ายังได้รับนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อป มี Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ มีระบบ Nano EX ให้ด้วยนะคะกรองอากาศนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ Full Option ก็จัดไปเลยในส่วนของรุ่นท็อปนะคะ ท้ายไฟฟ้าลูกค้าสามารถกดที่คอนโซลด้านหน้าได้เลยนะ ตัวนี้ก็ กดตัวนี้ก็สามารถเปิดด้านท้ายได้เลยนะคะ ห้องโดยสารนั่งสบายนะคะ แล้วก็ยูแถมติดตั้งเป็นพรม 6D ให้แบบนี้เลยนะคะ ก็สะดวกนะ เวลาที่เราใส่รองเท้าเหยียบอะไรมาเปื้อนๆ ก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าไม่มีคนนั่งนะ สามารถเป็นที่วางแก้วได้ด้วย หรือถ้ามีคนนั่งเราก็เอาขึ้นนะคะ แล้วก็มีแอร์2ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ มีที่เสียบชาร์จมือถือให้อยู่ตรงนี้ ลูกค้ามีเอกสารมาด้วย เอาวางเสียบใส่ตรงนี้ได้ หรือมือถือเอามาด้วยเสียบใส่ตรงนี้ได้เลยมือถือ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็มีเห็นไหม ตัวนี้ แล้วก็มีที่วางแก้วที่ประตูด้านข้างด้วยนะ ถ้าเมืองไทยเนาะคนไทยแก้วเยอะหน่อยก็เอาใส่ได้เลย มาชมสำหรับด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังยูติดตั้งเป็นในส่วนของถาดท้ายวางของของแท้ศูนย์เลย แล้วก็มีพรมรอบคัน 6D นะคะ ลูกค้าเลือกเอาเป็นสีดำก็ทั้งคันเลย ตัวนี้ก็มีนะ จริงๆไม่ต้องใส่ถาดท้ายก็ได้ ถ้าใส่เป็นพรมตัวนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ยูก็ไม่ขัดค่ะ จัดให้ได้ก็จัดให้เลย อันนี้นะคะห้องโดยสารเห็นไหม มีไฟข้างในห้องโดยสารแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าปิดประตูแน่น ๆนะคะ ไฟห้องโดยสารที่เป็นสีฟ้าก็จะดับลงนะคะ ก็ลูกค้าก็ใช้งานตามความสะดวกได้เลยนะคะ ประตูฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็ใช้งานง่าย ๆนะคะ แค่ใช้ปลายนิ้วกดนะคะ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลย หรือจะกดที่กุญแจรีโมทก็ได้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ เวลาที่ลูกค้าถอยออกจากช่องจอดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการ X-Force รุ่นใหม่ล่าสุดของ Mitsubishi นะคะ อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งแท้ของศูนย์แบบนี้นะคะ แล้วก็ยุดูแลการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ให้แบบเหมือนคันนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นโปรโมชั่นดีๆ ยุมีเสิร์ฟให้ทุกอาชีพแน่นอนค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ inbox สอบถามมาได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือถ้าด่วนๆนะคะ ยุแนะนำว่าให้โทรได้เลยนะคะ 0908458079 โทรมาหายุได้เลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับยุได้ เดี๋ยวยุส่งรถสไลด์ให้เลย บ๊ายบาย